อัปเดตราคาทองคำวันนี้กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาทองคำก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่ามีข่าวสงครามเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการยิงกันอิสราเอลกับอิหร่านนะครับ ก็ตอบโต้กันอย่างดุเดือด ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งขึ้นมาแรงเลยนะครับ หมายความว่าเชื่อว่าการยิงครั้งนี้มีความเอ่ออาจจะรุนแรงต่อเนื่องเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าดูแล้วจากราคาน้ำมันเนี่ยแสดงว่าการยิงรอบนี้รุนแรงกว่าในเฉลี่ยในรอบปีเลยก็ว่าได้นะ ปกติราคาน้ำมันไม่ขึ้นขนาดนี้นะครับ ถึงแม้จะมียิงกันเปาะแปะเปาะแปะเนี่ยราคาน้ำมันไม่ได้สนใจมาก แต่รอบนี้ดูมีนัยสำคัญนะครับ ก็หมายความว่าเป็นบวกต่อทองคำสามารถลุ้นได้อยู่นะ แต่ทางเทคนิคเนี่ยต้องบอกว่าไม่ไม่เป็นจุดเข้าซื้อนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แนวต้านสำคัญหรือว่า all time high นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไร คนที่ซื้อมาแล้วที่ต้นทุนดีนะครับ สามพันสามร้อย หรือ สามพันสองร้อย เนี่ย ที่เคยซื้อมาเนี่ยถือต่อเลย ส่วนคนที่ไม่มีของเนี่ยตอนนี้ต้องไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วค่อนข้างขึ้นแรงลุ้นต่อได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามหรือเรื่องเฟดที่อนาคตมีโอกาสจะเล่นเรื่องลดดอกเบี้ยได้ แต่ เอ่อที่ไม่เข้าซื้อตอนนี้เพราะว่าทางเทคนิคเนี่ยมันไม่ได้เปรียบนะ มันไม่ได้เปรียบทางเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คนที่ไม่มีของเลยไม่เคยซื้อมาเลย ก็ไม่ควรซื้อตรงนี้ ให้รอโอกาสสำคัญเผื่อจะมีข่าวบางอย่างเนี่ยทำให้มันตกใจลง เราก็จะรอซื้อที่แนวรับสำคัญที่ สามพันสามร้อย ก่อนนะครับ ส่วนใครที่เอ่อมีของก็ไม่ต้องทำอะไรถือไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ